สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่านกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ที่เลขเด่น สาม และรอง หก นะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น สาม นะคะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ไปประกอบการพิจารณานะ อันเนี้ยไปตรงกับ สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่างของฮานอยพิเศษค่ะ แล้วก็ยังจะเข้า สอง ตัวล่างของฮานอยปกติ แล้วก็ สอง ตัวบนของฮานอย วี ไอ พี ด้วยนะคะ ในส่วนของเลขเด่น สาม ก็เข้าไปทั้งหมด สาม หน่อยนะคะ เอฟ ซี ส่วนแนวทางของเลขรอง หก นะ อันเนี้ยเข้า สอง ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจนะ แล้วก็ สอง ตัวล่างของฮานอยปกติค่ะ ก็ถือว่าแนวทางทั้งเลขเด่น แล้วก็เลขรองที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ก็เข้าอยู่หลายหน่อยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา แต่ก็อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ล่วงหน้านะคะว่าตัวเลขจะออกตัวไหนผลรางวัลจะออกเลขอะไร แอดเองก็ทำได้แค่วิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูแนวทางเลขเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วกันอีกครั้งนะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลขเด่น เออแอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ที่เลข ห้าสาม ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเข้าตรงๆเลยกับ สอง ตัวล่างของฮานอยพิเศษนะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวนะคะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ก็คือเลข สี่หก อันนี้ก็เข้าตรงๆกับ สอง ตัวบนของฮานอยปกตินะคะ แล้วก็ตัวเจาะตัวสุดท้ายนะที่แอดได้ให้ไว้ก็คือเลข สามสี่ อันเนี้ยไปใกล้เคียงกับ สอง ตัวล่างของฮานอยปกตินะคะ สรุปแล้วในส่วนของงวดที่แล้วตัวเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้ไว้ก็เข้าไปทั้งหมด สาม นอยด้วยกันนะคะ เอฟ ซี หลังจากที่ตัวเจาะไม่ได้เข้ามา สอง งวดติดก็มางวดที่แล้วก็โอเคจัดไปเลย สาม นอยนะคะ ส่วนในกลุ่มเลข สาม ตัวในงวดที่ผ่านมานะก็เสียดายนะคะ หลุดหมดทุกตัว แต่ว่าแอดก็เสียดายเพราะว่าแนวทางตัวเจาะกลุ่มเลขสามตัวที่แอดให้ไว้จะมีเลขแปดหนึ่งสามนะคะ แต่ว่าผลรางวัลของสามตัวบนของฮานอย วี ไอ พี ออก สามหนึ่งสาม อันนี้ยอมรับว่าเสียดายจริงๆค่ะ แต่ถ้าเกิดบางท่านตัดเป็นเลขหนึ่งสามก็โอเค อาจจะได้เฮกันไปในส่วนของสองตัวบนนะคะ แต่ก็เสียดายอ่ะเฉียดไปเฉียดมาในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวนะ แต่สำหรับท่านใดที่ใช้แนวทางของแอดไปแล้วมีโชคนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง ตัวเจาะ หรือว่าในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวนะคะ ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง และก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะมิได้มีเจตนาจะชักชวนให้เล่นการพนัน และก็ไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ใดๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ขอขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอด แม้ว่าบางวันอาจจะมีที่แบบวิเคราะห์พลาดไปบ้าง แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ขอบพระคุณจริงๆค่ะหาก เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบ และอย่ากดข้ามโฆษณา แอดจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ น้ำเอ่อฝนตกน้ำท่วมยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะ ว่าแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอย รอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ